ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับ วันนี้นะลูกค้านะครับมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ ล้อเดิมครับเป็นล้ออีซูซุตัวเก่านะครับ มาเปลี่ยนเป็นตัวอีซูซุตัวท็อปของ two-tone ขอบ 16 นะครับ ของ ZP ขอบ 16 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ผมมาใส่ที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ มาดู ปียางกันนะครับ ปี 22 นะครับ มาดูเส้นสีหน้ายางนะครับ นี่นะครับ ยางใหม่แดง 100%นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางนะครับ อยู่ถนนเลียบคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ นะฮะ ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มาจากชัยภูมินะครับ มาไกลด้วยครับ ที่ไว้ใจร้านนรินทร์การยางนะครับ ขอบคุณมากครับ ราคาชุดนี้นะครับอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ เอาของเก่ามา turn นะครับ เพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ รวมใส่ให้เบ็ดเสร็จนะครับ ได้ทั้งแม็กทั้งยางใหม่ไปเลยนะครับเนี่ยร้านนรินทร์การยางนะครับ มาดูรอบรถกันนะครับ ขอบคุณมากครับ